สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูปามอีกแล้วค่ะ ในคลิปวิชาภาษาไทย ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนต่อไป เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะคุณครูสอนสระไปกี่ตัวแล้วเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวแล้วนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงกันบ้างหรือยังคะ ถ้ายังทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ สระอา อ่านว่าอา สระอา อ่านว่าอา สระอู อ่านว่าอู สระอู อ่านว่าอู เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ สระอี อยู่บนพยัญชนะค่ะ อ่านออกเสียงอี อี อี สระเอ อยู่หน้าพยัญชนะค่ะ อ่านออกเสียงเอ เอ เอ สระแอ เหมือนกันไหมคะ เหมือนสระเอสองตัวเป็นสระแอ อ่านออกเสียงแอ แอ แอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อา อู อี เอ แอ อา อู อี เอ แอ เด็กๆฝึกออกเสียงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูจะมาสอน สระเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นสระที่อยู่ใต้พยัญชนะนะคะ อ่านออกเสียงอุค่ะ นั่นก็คือสระอุนั่นเอง เด็กๆดูค่ะ สระอุ หน้าตาอยู่แบบนี้นะคะ อ่านออกเสียงค่ะ สระอุ อ่านออกเสียงอุ อุ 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 ใช่ค่ะ เก่งมากเลย เมื่อเราเอาพยัญชนะ ไปใส่บนสระอุ เด็กๆอ่านออกเสียงค่ะ อ่าคุณครูเอาจอจานมาใส่สระอุ จอจานอ่านว่าจอ เมื่อใส่สระอุ อ่านออกเสียงจุ จุ จุ เก่งมากค่ะ ลองดอเด็กบ้างค่ะ อ่า เด็กๆดูค่ะ ดอเด็กอ่านว่าดอ ดอเด็กอ่านว่าดอ เมื่อใส่สระอุ อ่านออกเสียงดุ ดุ ดุ เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณครูขอเอาคอควาย คอควายมาใส่สระอุค่ะ เห็นไหมคะ คอควายอ่านว่าคอ คอควายอ่านว่าคอ เมื่อใส่สระอุอ่านออกเสียงคุ คุ คุ ต่อไปกอไก่ค่ะอ่ากอไก่อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะกอไก่อ่านว่ากอ เมื่อใส่เสียงสระอุ อ่านออกเสียง กุ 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 เก่งมากค่ะเด็กๆขาลองฝึกนะคะสระอุอ่านออกเสียงอุเด็กๆลองเอาพยัญชนะตัวอื่นนะคะมาใส่สระอุแล้วฝึกออกเสียงดูนะคะ คลิปหน้าเราจะมาทบทวนกันอีกแล้วครูจะเพิ่มสระตัวไหนให้นักเรียนอีกเด็กๆรอชมนะคะวันนี้มีการบ้านค่ะ นี่หยิบหนังสือวิชาภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ อ่าเสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่สิบค่ะ หน้าที่สิบเด็กๆเห็นไหมคะ อ่ามีคำว่าจุ ดุ ผุ ยุ ลุบุ มุ พุ ทุ เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะและฝึกอ่านผู้ปกครองช่วยเด็กๆสะกดได้นะคะฝึกอ่านเยอะๆฝึกเขียนเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับคลิปหน้าครูจะเอาสระอะไรมาให้เด็กๆเด็กๆรอชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ